แต่อันนี้แบบถูกทุกข้อเลยเหรอครับไม่มีผิดเหรอ
โอ้โห เล่นขนาดนี้ถูกทุกข้อไหม เล่นขนาดนี้อธิบายไปพร้อมกันแบบนี้เพราะฉะนั้นให้ถูกทุกข้อครับปรบมือ เก่งมาก
จริงครับ
เป็นการแยกขยะที่แบบสุดยอด professional มากฮะ
แยกอยู่ทุกวันครับ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ นะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นของรางวัลที่เตนจะได้รับคือรอยยิ้มเดี๋ยวเชิญเตนตรงกลางเลย
ใช่ครับ 30 นาทีเลยเหรอครับ
ใช่ <laughs>
ทุกคนดื่มน้ำก่อนครับ
ครับทุกคนต้องยิ้มนะเพราะเดี๋ยวไฟทั้งฮอจะเปิดเลยนะต้องเห็นหน้าทุกคนนะฮะ รอยยิ้มนะนุ้ยนับ1 2 3ให้ยิ้มค้างไว้5วินาทีทำได้ไหมฮะ โอเคนะโอเคนะฮะเตนพร้อมนะครับ
ได้ครับพร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือรางวัล ของแคมเปญ Ambassador คนแรกในรอบ60 ปีของ KAO ประเทศไทย คือรอยยิ้มของแฟนๆทุกคนนับ1 2 3ยิ้มฮะยิ้ม1ยิ้มฮะ2ยิ้มไว้3ยิ้ม4ยิ้ม5ปรบมือปรบมือปรบมือ
โอ้แต่เพิ่งรู้วันนี้แบบแฟนๆทุกคนก็มีการแบบมีสไตล์การยิ้มกันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแบบ
ที่
ก็มีแบบ
นี่ อุ้ย <laughs> ฮะ
ครับ
เรียบร้อยนี่แหละคือยิ้มที่ยั่งยืนครับปรบมืออีกครั้งได้ไหมฮะปรบมืออีกครั้งหนึ่ง แต่ mission เดียวไม่พอฮะเตน
ครับ
ไปต่อกัน mission ต่อไปดีกว่า
ได้ครับ
นะครับและ mission ต่อไปของเรามีชื่อว่า Let's Guess Ten Nature ธรรมชาติธรรมใจแล้วรอเรือแล้วตรงใจอะเปล่าปรบมือครับปรบมือ เกมนี้
ครับ
เล่นคนเดียวไม่ได้แล้ว
ได้ครับ
ครับจะต้องเล่นกับแฟนๆผู้โชคดีของเราสักหน่อยนะฮะ
โอเคโอเคคือ เป็นแข่งกับแฟนหรือเราอยู่ทีมเดียวกันนะครับ
ต้องช่วยกันดีกว่า
ได้ครับ
ต้องทำภารกิจด้วยกันนะฮะแต่เล่นเป็นคู่คู่นะฮะผู้โชคดีมีทั้งหมด5คน งานเราไม่อยากให้ทุกคนเหนื่อยเพราะฉะนั้นอยู่ประจำที่เดี๋ยวกล้องจับหน้าเลยนะฮะขึ้นจอสวยๆเลยนะครับ5คนนี้เตนจะเลือกผ่านใบไม้ที่เขียนมาหาเตนนะครับ5คนเมื่อรู้ว่าทั้ง5คนเป็นใครแล้วเตรียมตัวแต่งหน้าทาปากและยืนประจำที่นะครับให้ดีเล่นทีละคน ครับเกมของเราเมื่อเลือก5คนแล้วกล้องจะจับหน้าคุณนะครับจะมีคำศัพท์ให้3คำนะครับใน3คำนี้เล่นทีสมมติเล่น1คนสมมติพี่เป็นผู้โชคดีเห็นใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
สมมติคำแรกคำว่ายิ้ม ดีเจนุ้ยจะนับ1 2 3และยิ้มท่าของผู้เล่นกับเตนจะต้องเหมือนกัน
อื
ครับ
ม
โอ้โหร้องโอ้โหเลยฮะ แสดงว่าจะแสดงเห็นว่าใจตรงกับเตนไหมไงพี่ ครับ นะครับแล้วก็เล่น3คำนะครับถูก1ใน3ถือว่าชนะชนะได้อะไรได้อะไร ได้ยิ้มไปฮะ ซึ่งชนะเนี่ยคนที่ได้ยิ้มอ่ะไม่ใช่5คนนะครับเป็นเตนฮะที่จะได้รับรอยยิ้มจากแฟนๆทุกคน
อ่า ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
ต้องยิ้มเป็นสไตล์ใหม่แล้วนะเนี่ย
ยังไงดีฮะเนี่ย
อย่าขอคิดก่อนครับ
<laughs> โอเคหาผู้โชคดีก่อนดีกว่าครับ5คนครับ
ได้ครับ เลือกแบบทีเดียวห้าห้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับได้เลย
งั้นเราสีเขียวสีเขียวก่อนแล้วกัน
ครับ
อ๋ออันเนี้ยครับ
อันนี้เลยฮะ
อ๋อดึงได้เลยไหมอ่ะ
ได้ฮะดึงได้เลยจริงๆดึงได้เลย เดี๋ยวนุ้ยจะขออนุญาต แจ้งไปด้วยนะฮะแล้วก็ ถ้าเต้นได้แล้วพี่ขออนุญาตนะโอเคฮะ
ได้ครับ หนึ่ง
ต้องเรียนเชิญเต้นตรงนี้เลยดีกว่านี่จะได้มาเจอหน้ากัน
ได้ครับ
โอเคนะคุณสู้ๆนะ สู้ๆนะฮะ
โอเคสวัสดีครับ
มี 3ครับครับ อ๋อเต้นจะไม่เห็นโจทย์แต่นุ้ยเป็นคนพูดเต้นฟังพี่พูดได้ไหมพี่เป็นคนพูดโจทย์ได้ไหม
อ่า ได้ครับ ได้
ได้โอเค โอเคนะ3คำนะถูก1ใน3ถือว่าผ่านเลยนะถ้าต้องเหมือนกันนะฮะโอเคนะโอเค ของคุณคำแรกคือคำว่า นก1 2 3นกครับทำท่าครับ ได้แล้วเนี่ยได้แล้วคำต่อไปคือคำว่าม้า ม้า1
ใช่ไหมครับม้าหรือหมาครับ
ม้าฮะฮอสฮะ
ม้าโอเค
ม้า1 2 3ม้าครับม้า แปลว่าคำสุดท้ายคำว่าแมว cat แมวนับ1 2 3แมวครับแมวแมว3คำ3คะแนนขอบคุณครับเย้
แต่น้องฉลาดมากเลยอะเมื่อกี้อะ หนึ่งสองสาม
ตอนแรกจะขึ้นหนวด
ใช่ครับ
ตอนแรกจะขึ้นหนวดพอเต้นขึ้นหูปุ๊บปานหูแทน
น่าจะ
ผู้โชคดีคนต่อไปครับโซน A1 อีกแล้วฮะ แถว F F ฟินแลนด์ที่นั่ง 24F อยู่ไหนฮะ 24F ตรงนี้เลยยืนฮะยืน
สวัสดีครับ
เตรียมตัวนะฮะ คำแรกคือคำว่าแปรงฟัน
โอ้โหอันนี้เป็นอันตรายมากแบบบางคนแบบ
แปรงฟันนับ1 2 3แปรงฟันฮะ ได้ครับคำที่สองคำว่า นอนหลับ นอนหลับนับ1 2 3นอนหลับครับ ตอนแรกขึ้นมืออย่างนี้นะฮะ ตอนแรกไปข้างพอเต้นหงายปุ๊บก็คือถ้าไม่ทันได้ฮะคำสุดท้ายคือคำว่าร้องไห้ ร้องไห้
ร้องไห้
ใครฮะนับ1 2 3ร้องไห้ ร้องไห้โอ้โห ถือว่าไวไหม
ไวมากครับ
ได้3คำ3คะแนนดีใจด้วยครับ
ขอบคุณครับ
คนต่อไปฮะคนที่4 A2 ครับเต้นเราไป A2 กันฮะ
นะครับ A2
3ฮะคนที่3ฮะ A2 โล E England E England ที่นั่ง34ฮะยืนเลยครับ ยืนเลยฮะโอ้โหอยู่ริมเลยริมเลย
วันนี้เราไปทั่วมากเลยนะครับ
ใช่ฮะเต้น ทั่วถึงสุดๆเลย
ทั่วถึงประเทศไทย
เอาล่ะ สวัสดีนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำแรกคำว่าอ่านหนังสือ อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือครับ
ครับนับ1 2 3อ่านหนังสือครับอ่านหนังสือถ้าเร็วเร็วมือเดียวมือเดียวอ่านหนังสือ ให้ไหม
ให้ครับให้
ให้คำต่อไปคำว่าขับรถ ขับรถนับ
ยากมากบางทีแบบไม่รู้ว่าขับรถอะไรอ่ะ
ต้องเดาทางกันต้องเดาทางกันฮะนับ1 2 3ขับรถฮะขับรถขับรถโอ้ เป็นท่าขับรถที่
เอาความเป็นจริงแบบ
ได้ไหม ได้ ท่าสุดท้ายคือท่าบัลเล่
ฮะ
บัลเล่
ยากนะครับ
ครับถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3บัลเล่ฮะบัลเล่บัลเล่ โอเคได้แล้ว3คำ3คะแนนนะปรบมือ
ตอนแรกจะทำ ตอนแรกจะทำจะกลัวไปตีคนข้างๆ
เป็นห่วงแฟนคลับไงได้แล้ว3ท่าเป๊ะมาก
ได้ครับว้าว พวกเราแบบใจตรงกันมากเลยนะครับ
คนที่4ครับอยู่ B2 B2 อยู่ไหนครับ B2 ส่งเสียงได้เร็ว
หรือเปล่า
B2 โล V V 34ครับ V 34ครับ อยู่ไหนฮะยืนครับ โอเคตรงนู้นฮะทางนู้นฮะ V 34ครับโอ้โหเราจะเห็นคุณยังไงดีฮะเนี่ย โอเค พร้อมนะครับ V 34ถ้าพร้อมแล้ว คำแรก นักวาดภาพหรือจิตรกร คนวาดรูปฮะ
จิตรกรคือคนวาดรูปเหรอครับ
ใช่จิตรกรคือผู้ อุ้ยตายแล้วยากกว่าเดิมอีก คนวาดรูป
คนวาดรูป
ใช่
อ่าโอเคโอเค
artist ใช่ artist ใช่ถูกอุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับพี่แถวหน้า artist ฮะนักวาดรูปอยู่ไหนนะฮะเนี่ยอ๋ออยู่ทางนู้น1 2 3นักวาดรูปฮะ ได้ฮะคำนี้ได้คำที่สองคือเชฟ เชฟ
โอ้แต่ไม่เคยทำอาหารเลยอ่ะ
เอานะฮะ
อ่าโอเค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 
เชฟนับ1 2 3เชฟฮะเชฟเชฟเชฟโอ้โหเป๊ะมากเป๊ะมากได้สองคำแล้ว และคำสุดท้าย ไกลตัวคุณมากฮะนักร้อง
โอ้
ยากไหม
ยากอ่ะ
กังวลจะยากเนาะ
แบบนักร้องแบบร้องเพลงอะไรอะครับร็อกหรือร้องเพลงแบบบัลเลดหรือร้อง อะไรนะครับ ร้องชักเขยอเหรอ
ใช่
ชักเขยอคืออะไรอ่ะ
ร้องเพลงตัวเอง
อ๋อเพลงเต้น
ครับ
โอเคโอเค
พร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว
นึกว่าร้องเพลงชักเขยอ
พี่ก็ฟังไม่ค่อยได้ยินหรอกโอเคถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3นักร้องฮะนักร้องนักร้อง เป๊ะไหมผ่านไหม ผ่านครับ3คำ3คะแนนให้ผ่านครับปรบมือฮะ และสุดท้ายครับ
ต้องเล่นยากๆละ
โซน ครับ
ต้องเล่นยากขึ้นละ
ครับบีฮะบีอยู่ไหนบีบอยโซนบีบอยอยู่ไหนฮะ บีบอยอยู่ไหน
อยู่ด้านหลังหรือเปล่า
เขาเขียนบีเฉยๆโอแถวโอ โอมีไหมฮะโอ มันมีสองฝั่งเหรอ
อ๋อ
โอ19อยู่ฝั่งไหน สองฝั่งเลยเหรอ
<laughs> ไปเขียนเป็น BO 19ไงครับ
ไม่เปิดไฟทิ้งใครเขียนไว้นำถุงพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำๆใช้กระดาษทั้งสองหน้า ใช้รถสาธารณะไม่เปิดไฟทิ้งคนไหน โอเค B1 ฮะมาแล้ว
ใช้กระดาษสองหน้าคืออะไรครับ
หมายถึงว่า กระดาษเราใช้ให้คุ้ม
อ่ากระดาษสองหน้า
ถ้าใช้หน้าเดียวอย่างนี้ไม่คุ้มก็ปริ้นสองหน้า
<laughs> นึกว่าใช้กระดาษทิชชู่สองหน้า
คนละแบบกัน
คนละแบบกันโอเค
โอเคยืนไว้นะฮะยืนไว้นะครับโอเค และนี่คือเซตคำของคุณ คำแรกคือคำว่า ว่ายน้ำครับว่ายน้ำนับ1 2 3ว่ายน้ำฮะว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายโอ้โห นี่ไม่ธรรมดา อันนี้คือว่ายท่าอะไร
ครับก็ผีเสื้อผีเสื้อ
ผีเสื้อ นี่ ผีเสื้อเหมือนกันเลยเด๊ะๆเลยคำต่อไปคำที่สองคือวิ่งครับวิ่ง1 2 3วิ่งครับวิ่งวิ่งโอ้โหเป็นไงสับใหญ่เลยโอ้โหเป๊ะมากฮะได้สองคำนะและสุดท้ายคือ บาสเกตบอล
โอ
บาสเกต้บอลนะฮะสู้นะครับนับ
เอาแบบปกติแล้วแบบยากครับ
เอาแบบยากไปเลยฮะ ยากเลยยากเลยไหม ยากเลยและคิดว่าเพื่อนทำได้ไหมได้ บาสเกตบอลนับ1 2 3บาสเกตบอลบาสเกตโอ้โหเอาแล้วโอ้โหคุณหมุนหมุนหมุนลูกหมุนโอ้ยโยนลูกหมุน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 นี่ชูเข้าไปแล้ว
โอ้
ไม่น่าเชื่อว่าถ้ายากแต่เขาทำ
ได้ครับ
ได้ครับปรบมือฮะ3คำฮะ
เมื่อกี้โยนบอลสองมือ
ใช่โอ้โหสุดๆสุดๆตั้งแต่นี่เลี้ยงลูกผ่านมุกแขน
ขอบคุณครับ
ครับไม่ปรบมือให้เต้นหน่อยเหรอฮะ และไม่ปรบมือให้กับผู้โชคดี5ท่านที่ร่วมสนุกกับเราหน่อยเหรอฮะ เชิญเต้นตรงกลางเลยครับ
ได้ครับ
เพราะว่า เมื่อเต้นมีความสามารถในการเล่นเกมทำให้ทั้ง5คนตอบถูกทุกข้อแบบนี้
เอาครบห้าคนแล้วครับ
ครบแล้วฮะ
ลองพี่นุ้ยรอบหนึ่งเหรอครับ
<laughs> เอา5คนพอ5 คนพอ
โอเค
ในเมื่อเต็นมีความสามารถขนาดนี้เพราะเต็นคือแคมเปญ Ambassador คนแรกในรอบ 60 ปีของ KAO ประเทศไทย ทุกคน
เล่นเกมแบบเล่นเกมได้แล้วแบบได้เยอะ